ผมได้แทงแล้วครับผมทุกคน นี่ครับผมได้แทงแล้ว จักโดนไม่โดนนะครับผม มันลุ้นไปนำกันครับ จักผมทันไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนครับโดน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  โดนโดนโดน เฮ้ย
เห็นไหมเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เจอกันอีกแล้วครับ ในช่องวันหยุดหาอยู่หากิน ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่ง
ครับผมเอาไว้
มื้อนี้กันมื้อนี้มีนัดแทงปลากันครับผม
เนี่ย ชั่วโมงทีครับ
นี่ครับผมอุปกรณ์ครับ
หาแทงปลาหน่อย
ครับผมไปครับผมทำเวลาครับเดี๋ยวฝ้าวๆเดี๋ยวจะบ่ทันเวลาเดี๋ยวสามทุ่มก่อนครับผม โอเคครับผมไป
แยกย้าย
นั่นครับผมทุกคนเห็นอีหยังบ่นั่น โอ้ หากินพอกันครับผม เออ มันหมานแล้ว หากินพอกันครับ ไปแล้ว ผมได้แทงแล้วครับผมทุกคน นี่ครับผมได้แทงแล้ว จักโดนไม่โดนนะครับผม มันลุ้นไปนำกันครับ จักผมทันไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนครับโดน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  โดนโดนโดน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ตัวงามด้วยครับผม นี่ครับผมทุกคน โดนครับโดนโดน โอ้หมานครับหมานโอ้ตัวแรกก็ได้เลยครับผม อืออือ เออครับผม ผมปลดปลาก็ได้ครับผม อืมอืม นี่ครับรุดแล้วครับนี่ นี่ครับผมทุกคน ตัวแรกของผมครับ สวยๆครับผม นี่ครับตัวแรกของผม นี่ครับผมของในตำนานครับ ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยครับ ผมไม่พ่อส่งมาให้ตั้งสารคามหมดครับ นี่ครับผม มามือแรกครับผมได้ใส่ปลาเลย ของนี่ ยี่สิบกว่าปีครับผมถึงจะเป็นเด็กหน่อยครับ ไปครับผมลุยกันต่อเลย มาดูกันครับผมว่าใครมาครับ โอ้เซียนต้นครับมา นี่ครับ เซียนต้นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เซียนต้นมาก็
ไหนได้ยังหางแล้ว
เซียนต้นมาก็ใครเนาะเซียนต้นนี่มาก็เด็กด้วยนี่ นี่ครับเซียนต้นมามาก็เด็กครับ นี่เซียนต้นมาก็เด็กครับผม โอ้
ไหนได้ยัง
ไม่ยอมหนีห่างเลยครับเซียนต้นมีประวัติไม่ดีด้วยนี่ ไม่ยอมหนีห่างเลย ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับผมเผื่อจะมีอะไร เซอร์ไพรส์ครับผม
นั่นดิ
<laughs> เซียนต้นบอกแล้ว เผื่อมีอะไรเซอร์ไพรส์ครับมาเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อย โอ้ยได้ซับปลาอยู่สามที ซับไม่โดนตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ไหม
แล้วก็ปลานิลซับไม่โดนอีกครับผมทุกคน ผมได้ซับอีกแล้วครับ รอบนี้เป็น กบเอฟกบเอฟ นี่ครับผมหมานอยู่ได้แล้วครับ กบเอฟครับผม เดี๋ยวครับผมผมได้กบครับ ไม่ ได้มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว กบครับผม อืม นี่ครับผม กบมาอีกหนึ่งตัวครับ ได้ของ เยี่ยมเลยครับผม ไปครับผมหาต่อครับ ครับผมทุกคน น้ำไหลลาดถนนเลยครับฝนตกมื้อนี้ กับผมเซียนต้นของเขากัน บ่คือครับมื้อนี้น้ำมันขุ่นครับ
น้ำมันขุ่น
เนาะ
มองไม่เห็น
เซียนต้นเนาะมันขุ่น
ครับ
เซียนต้นจะกลับบ้านแล้วครับผมได้เวลาคือกันครับผม
มาค่อยว่ากันใหม่ครับ
สาม ครับผมมื้อหลังคนละจังว่ากันไหม มื้อนี้พา เมียมาชมบรรยากาศ ทุ่งนาครับผม
เดี๋ยวบรรยากาศวันนี้
ไปโชคดีโชคดีครับรถดีๆบ๊ายบาย
ครับไปแล้วครับผม
ไปแล้วครับผมเซียนต้นกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านด้วยกันครับผม ครับผมทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมก็พอได้กินกันอยู่ครับ ผมช่องวันหยุดหาอยู่หากินครับที่ช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม
อ่า ครับมาแทงปลากัน
จะ พากัน หาปลาครับมีกับพ่อได้กินอยู่ครับ
เห็นบ่ดู
เห็นบ่เนาะ
<laughs> ได้มาสี่ห้าตัวหนึงครับผม
อยากเห็นจริงๆกับไปดูในช่องได้ครับผมชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ ของผมก็มีแต้มอยู่ครับ
เออได้ต้มหมูป่าด้วยนะได้ปนอยู่ได้ปน
กับผมได้ปลา จ่อนตัวหนึ่งแล้วก็กบตัวหนึ่งครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนะครับผม รับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ไปกลับบ้านครับ
นี่ครับผมสองหมูครับ นี่นี่นี่
ไม่ลอยอันนี้ไม่ลอย
นี่ครับไม่ไม่เลยนี่ โอ้นี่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 โอ้